สวัสดีตอนเช้าพาส่องประเทศอาร์เจนตินาที่เคยเกือบล้มละลายเพราะสภาวะเงินเฟ้อ แล้วประเทศอาร์เจนตินาเอาชนะ เงินเฟ้อเคยพุ่ง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ยังไง คลิปนี้มีคำตอบ จากค่าเงินเฟ้อเคยพุ่ง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของอาร์เจนตินาวันนี้เหลือแค่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในเวลาแค่ ยี่สิบ เดือน อาร์เจนตินาทำได้ยังไง จุดเริ่มต้นมาจากชายที่ชื่อว่า Javier Milei ชายที่มาจากครอบครัวธรรมดา นักเศรษฐศาสตร์ปากกล้า สุดเพี้ยน พลิกชะตามาเป็นประธานาธิบดี เขาทำในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำ คือลดค่าเงินเปโซ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปิดตลาดมืด ดึงเงินเข้าระบบ ออกนโยบาย Mega Decreto ตัดรายจ่ายรัฐบาลครั้งใหญ่ ปลดข้าราชการ ยกเลิกอุดหนุนพลังงาน ผลคืออาร์เจนตินามีงบเกินดุลครั้งแรกในรอบ ร้อยยี่สิบ ปี เงินเฟ้อร่วงจาก สองร้อย เปอร์เซ็นต์ เหลือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ผลกระทบก็ตามมา คนเกษียณประท้วง ข้าราชการตกงาน สินค้านำเข้าแพงขึ้น และยังมีข้อกังขาว่าตัวเลขเงินเฟ้อสะท้อนจริงหรือไม่ นี่คือบทเรียนที่ประเทศไทยควรดูไว้ ลดเงินเฟ้อได้ แต่ต้องแลกด้วยความเจ็บปวดของประชาชน กดติดตาม กดถูกใจและคอมเมนต์ แล้วแชร์ให้เพื่อนรู้ช่องสวัสดีตอนเช้า by Just Alive.